เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะคะกลับมาอยู่กันต่อกับห้องข่าวเล่าเรื่องเช้ากับพวกเราทั้งสี่สาวค่ะยังคงติดตามในประเด็นการเมืองที่น่าสนใจรายวันนะคะเจาะลึกเกาะติดกันเช่นเคยค่ะมาดูต่อก่อนที่จะไปคิวต่อไป
ค่ะ
คืออย่างที่บอกว่าตอนนี้เขารับบัตรคิวกันเลยนะคะ
ค่ะ
เรียงแถวเข้าไปยังรัฐสภามีหลายเรื่องมากเมื่อสักครู่นี้ได้พูดทิ้งท้ายไว้เกี่ยวกับการปรับขึ้นนะคะในส่วนของก็บอกว่าเบี้ยประชุม
อืม
นะคะของเจ้าหน้าที่ข้าราชการรัฐสภาแต่ว่าไม่ค่อยปรากฏข่าวเท่าไหร่
ค่ะ อืม
คุณใบตองให้แอบมาแซวนิดนึง
ค่ะ
คือหัวข้อข่าวของเรื่องนี้พาดหัวในเรื่องของช่วยชาวนานี่แหละ
อ๋อเหรอ
แต่ว่าให้สัมภาษณ์ยาวมาถึงเรื่องนี้ใช่ไปเล็กๆก็เลยไม่ค่อยได้มีใครสนใจเท่าไหร่แต่ว่ามีการปรับขึ้นแล้วนะคะก็เลยอยากจะนำมาเล่าให้ได้ฟังกันเป็นการรายงานมาจากเว็บไซต์นะคะคือเป็นเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษานี่แหละค่ะได้มีการเผยแพร่ระเบียบรัฐสภานะคะก็ถ้ามีรูปเกี่ยวกับในบรรยากาศรัฐสภาต่างๆก็เอามาขึ้นได้สนชอะไรในช่วงนี้เอามาขึ้นได้นะคะ
แต่ติ่งอยู่ท้าย ท้ายประเด็น
ว่าด้วยเบี้ยประชุมกรรมการค่ะปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดก็ลงนามโดยประธานนั่นแหละนะคะคุณพรเพชรวิชิตชลชัยนั่นเองเป็นประธานสนช ปรับปรุงรายละเอียดค่ะเกี่ยวกับระเบียบว่าด้วยการประชุมคณะกรรมการและเพิ่มเบี้ยประชุมให้กับกรรมการข้าราชการรัฐสภาหรือว่ากรนะคะก็มีสาระสำคัญคือมีการเพิ่มบทบัญญัติค่ะให้อำนาจกรในการแต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดองค์กรที่จะมาประกอบนะคะแล้วก็อำนาจหน้าที่ไว้โดยระเบียบรัฐสภาหรือประกาศรัฐสภาตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการฝ่ายรัฐสภาซึ่งจากเดิมเนี่ยนะคะ ระเบียบรัฐสภาว่าด้วยการเบี้ยประชุมเนี่ยนะจะกำหนดให้เป็นอำนาจของประธานรัฐสภาประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าประธานวุฒิสภาเท่านั้น ทั้งนี้เขาบอกว่าเพื่อเป็นการแก้ปัญหาการแต่งตั้งบุคคลในระหว่างที่ยังไม่มีประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็วุฒิสภาตามกฎหมายก็เลยได้กำหนดให้เลขานุการเนี่ยในคณะอนุกรรมการกรเลขานุการในกรรมการหรือว่าเลขานุการในคณะอนุกรรมการรับเบี้ยประชุมรายครั้งและมีสิทธิ์รับเบี้ยได้ไม่เกินหนึ่งคนขณะที่ผู้ช่วยเลขานุการมีสิทธิ์รับเบี้ยประชุมไม่เกินสองคนจากเดิมที่ระเบียบเก่ากำหนดผู้ช่วยเลขาเนี่ยมีสิทธิ์รับเบี้ยไม่เกินสามคนนะคะทีนี้เขาก็จะมีในเรื่องของการรับเบี้ยวันหนึ่งเนี่ยรับได้ไม่เกินสองครั้งหากมีการประชุมคณะอนุกรรมการเกินหนึ่งหนึ่งคณะในวันเดียวจากเดิมเนี่ยที่ระเบียบเก่ากำหนดให้รับเบี้ยประชุมเพียงหนึ่งครั้งในหนึ่งวันอันนี้ก็คือไม่เกินสองครั้งเต็มที่คือสองครั้งรับได้เลยนะคะทีนี้อัตราค่ะ ในส่วนของบัญชีอัตราเบี้ยประชุมของคณะกรรมการกรตามระเบียบใหม่มีผลบังคับใช้นะคะรายละเอียดคือตำแหน่งประธานกรรมการได้เบี้ยประชุมรายเดือนจำนวน สองหมื่น นะคะต่อเดือนปรับเพิ่มจากเดิมนะคะคือ หนึ่งหมื่น เพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่น ต่อเดือนตำแหน่งรองประธานกรรมการได้เบี้ยประชุมรายเดือนที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือนปรับขึ้นจากเดิมของเดิมเนี่ยได้ เก้าพัน คือเท่าตัวค่ะจาก เก้าพัน มาเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน จาก หมื่นหนึ่ง มาเป็น สองหมื่น ตำแหน่งประธานอนุกรรมการกรนะคะได้เบี้ยประชุมรายเดือน เจ็ดพันห้าร้อย บาทจากเดิมเนี่ยที่ได้ ห้าพัน ต่อเดือนเบี้ยประชุมรายครั้งนะคะครั้งละ สองพัน บาทอันนี้ได้ด้วยนะคะจากเดิมเนี่ยอันนี้เขามีการอันนี้ปรับลดลงมานิดนึงจากเดิมได้รับ สองพันห้าร้อย ตำแหน่งอนุกรรมการกรค่ะได้เบี้ยประชุมรายเดือนเดือนละ หกพัน บาทจากเดิมเคยได้ สี่พัน แล้วก็จะได้เบี้ยประชุมรายครั้งเพิ่มนะคะเป็นครั้งละเพิ่มอีกครั้งละ หนึ่งพันหกร้อย บาทอ่านอกเหนือจากนั้นนะคะตำแหน่งเลขานุการผู้ช่วยเลขานุการในคณะอนุกรรมการกรเข้าไปประชุมกันเนี่ยก็จะได้เบี้ยรายครั้งอยู่ที่ครั้งละ หนึ่งพันหกร้อย จากเดิมเนี่ยได้ละครั้งละ หนึ่งพันสองร้อย ส่วนประธานกรรมการที่ทำหน้าที่แทนประธานกรรมการหรือว่าประธานคณะอนุกรรมการช่วงที่ไม่สามารถมาประชุมได้นะคะก็ไปนั่งทำหน้าที่แทนก็จะได้รับเบี้ยประชุมจำนวน สองพัน บาทต่อครั้งตำแหน่งรองประธานกรรมการได้เบี้ยประชุม หนึ่งพันแปดร้อย ต่อครั้ง กรรมการได้รับเบี้ยประชุมครั้งละ หนึ่งพันหกร้อย ต่อครั้งเลขานุการนะคะผู้ช่วยเลขานุการ หนึ่งพันหกร้อย ต่อครั้งจากเดิมอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เหมือนกันตำแหน่งประธานอนุกรรมการค่ะก็จะได้รับเบี้ยประชุมครั้งละ สองพัน จากเดิมได้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ตำแหน่งรองประธานคณะอนุกรรมการได้รับเบี้ยประชุมครั้งละ หนึ่งพัน นะคะแล้วก็ตำแหน่งเลขานุการผู้ช่วยเลขานุการในคณะอนุกรรมการก็ได้รับเบี้ยประชุมครั้งละ หนึ่งพัน บาทนั่นเองก็เนี่ยแหละค่ะเขาก็บอกว่าจากรายงานรัฐสภาก็แจ้งว่าสำหรับกรรมการกรชุดปัจจุบันนั้นมีพรเพชรเป็นนายพรเพชรเป็นประธานแล้วก็มีนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานสนช มีนายพีรศักดิ์พอจิตรองประธานสนชคนที่สองดำรงตำแหน่งรองประธานกร ขณะที่การประชุมกรนั้นจะกำหนดให้ประชุมเดือนละครั้งส่วนประชุมคณะอนุกรรมการนั้นแล้วแต่ประธานคณะอนุกรรมการจะเป็นผู้กำหนดซึ่งอย่างไรก็ตามการปรับเพิ่มเบี้ยประชุมกรรอบนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากข้าราชการรัฐสภาถึงความเหมาะสมนะคะ แล้วก็มองว่าการปรับเพิ่มเบี้ยประชุมในตำแหน่งประธานและรองประธานกรนั้นเป็นอัตราที่สูงเกินไป
ขนาดข้าราชการในรัฐสภาเขายังวิพากษ์วิจารณ์กันน่ะเหมือนไปประมาณว่าเขาก็ไม่ได้อยากได้นะ
ใช่ ขณะเขา ขณะเขาก็ได้เพิ่มนะคะแต่เขาก็มองว่าในตำแหน่งประธานกับรองประธานเนี่ยที่จากเดิมหมื่นเป็นสองหมื่นจากเดิมแปดพันนะคะไอ้จากเดิมเก้าพันเป็นหมื่นแปดเนี่ยเขามองว่ามันสูงเกินไปแม้ระเบียบจะกำหนดสิทธิ์ให้ได้รับเบี้ยประชุมในเดือนที่เข้าประชุมเท่านั้นก็ตามอ่าอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเป็นข่าวเท่าไหร่แต่ก็ปรับเพิ่ม
เออ ค่ะ เข้าตัว
ให้
นี่ได้เฉพาะชุดนี้ใช่ไหมคะ คือถ้าสมมติว่ามีรัฐบาลใหม่ชุดนี้พ้นไป
ก็ต้องพิจารณาใหม่
ก็ต้องพิจารณากันใหม่
อันนี้ก็ก็พิจารณากันใหม่
ค่ะ ใช่
เออดีเนาะ
นอกจากจะทำเป็นวาระแห่งชาติแล้วจะได้กันไปตล้อดกาลนานเทินนะคะ
โอ
นี่แหละนะคะ
เขาเรียกว่าอะไรนะคะหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรคุณที่คุณชุติมาบอก
High Power Money
High power money
<laughs> ฉันจำได้
super high power money
กระตุ้นเศรษฐกิจไง
เงินกำลังจะหมุนไป
เออ
ค่ะ
นี่แหละ
แต่ไม่ให้ชุมชน <laughs> อ่ะมาอีกหนึ่งคิวกันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นกลุ่มเวทีปฏิรูปพลังงานภาคประชาชนนะคะ ยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีค่ะ ขอใช้อำนาจรัฐาธิปัตย์แก้ไขปัญหาด้านพลังงานโอเป็นยังไงต้องมาดูข่าวนี้เลยนะคะ กลุ่มเวทีปฏิรูปพลังงานภาคประชาชนได้นำนะคะมาหลายคนเลย มีนายวีระสมความคิดปานเทพพัวพงพันธ์หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรียื่นหนังสือนะคะข้อเสนอการแก้ไขปัญหาพลังงานถึงพลเอกประยุทธ์ค่ะผ่านศูนย์ร้องเรียนประชาชนประตูสี่ทำเนียบรัฐบาลดิฉันก็ตั้งข้อสังเกตว่าโอ้คนเขามาเยี่ยมชมประตูนี้กันเยอะ ก็ประตูนี้เขาเป็นศูนย์ร้องเรียนประชาชนนะคะก็เลยไปกันเยอะโดยนายปานเทพก็อ่านแถลงการข้อเรียกร้องการแก้ไขปัญหาพลังงานนะคะโดยบอกว่า นโยบายด้านพลังงานที่ดำเนินการในขณะนี้เนี่ยขาดความโปร่งใสไม่เป็นธรรมต่อประชาชนเพราะฉะนั้นในฐานะเจ้าของทรัพยากรจึงขอเสนอแนวทางการปฏิรูปเร่งด่วนโดยให้ปตทเนี่ยส่งคืนท่อก๊าซและสาธารณสมบัติทั้งหมดก่อนที่จะแปรรูปเนี่ยเอาไปให้กระทรวงการคลังตามมติของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน บริหารสัมปทานให้มีความโปร่งใสเปิดเผยข้อมูลต่อประชาชนได้ปรับโครงสร้างราคาน้ำมัน แอล พี จี เอ็น จี วี แล้วก็ แอล พี จี อ่าน้ำมัน แอล พี จี แล้วก็ เอ็น จี วี เขาก็ปรับกันอยู่ไม่ใช่เหรอคะ ให้ลอยตัวเนี่ย <laughs> ปลดหนี้กองทุนน้ำมันเพื่อความเป็นธรรมทั้งภาครัฐภาคประชาชนและผู้ประกอบการและเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาธรรมาภิบาลในการจัดการพลังงานของชาตินะคะเช่นการเพิ่มบทลงโทษแก่ข้าราชการและคณะกรรมการพลังงานชุดต่างๆห้ามมีผลประโยชน์ทับซ้อนการนำข้อเสนอของเวทีปฏิรูปพลังงานทั้งสองครั้งที่ผ่านมายื่นต่อนายกนั้นเพราะเห็นว่านายกเป็นรัฐาธิปัตย์ คือนายกชุดนี้มีความพิเศษกว่าชุดอื่นๆ
อ๋อนี่คุณปานเทพนี่ยังไงเนี่ย
ทางด้านของคุณปานเทพมองว่าเป็นองค์รัฐาธิปัตย์เลยเหรอคะ
คุณปานเทพคุณวีระนี่ไงสมความ
อืม เอ๊ะ
เออ
คิด
แต่แต่จริงๆปกติโดยตามปกติแล้วนายกก็เป็นรัฐาธิปัตย์หรือเปล่า
ไม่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 ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
รัฐาธิปัตย์เป็นของ
อ๋อ
แต่นี่ความเข้าใจ
ถ้าเป็นระบอบประชาธิปไตยอ่ะอำนาจรัฐาธิปัตย์ก่อนหน้านี้ที่เถียงเถียงกันเนี่ยนะ
ค่ะ
เออใช่ไหม
อ่า
ถ้าเป็นระบอบประชาธิปไตยโดยปกติ
อื
อำนาจรัฐาธิปัตย์ก็เป็นของประชาชนทุกคนไงคะในการเลือกตั้งใช่
อ๋อแต่แต่ว่า
ในการตัดสินใจเลือกตัวแทน
มีนายกรัฐมนตรีเป็น
เหมือนมี
ใช
ตัวแทน
ฉันทาม่ติอะไรเงี้ยเลือกว่าคนนี้คือตัวแทนของฉันนะ
อืม อ่า
แต่ประชาชนคือองค์รัฐาธิปัตย์
อืม
แต่นี่คือ
แต่คุณปานเทพแล้วก็กลุ่มนี้เนี่ยเข้าใจว่าคุณ
นายก
ประยุทธ์เนี่ยเป็นองค์รัฐาธิปัตย์
อืม ใช่เขาบอกว่ามีอำนาจสูงสุดจึงเชื่อว่าจะสามารถนำข้อเสนอแนะจากเวทีเสวนาไปพัฒนาให้เกิดประโยชน์ได้คล้ายๆกับว่า ใช้ความเป็นรัฐาธิปัตย์ที่ตัวเองมีอยู่ในขณะนี้ให้เป็นประโยชน์เถิดโดยการแก้ไขปัญหาพลังงานที่เป็นอยู่ในขณะนี้เพราะถ้าพ้นจากชุดนี้ไปแล้วก็อาจจะทำไม่ได้ประมาณนั้นหรือเปล่านะ
อันนี้เป็นจากการประชุมเสวนากันที่วัดอ้อน้อยไหมคะ
น่าจะอย่างนั้นนะคะ
ผลใช่ไหมแล้วก็มายื่น
แล้วก็เลยเอาไปยื่น
ไกลเลยเนาะแล้วก็เดินทางเข้ากรุงเทพมายื่นหนังสืออีกเหนื่อยน่าดูเลย
อืมเนี่ยแหละแกชอบสมัยก่อนแกก็ไปเดินอยู่แถวๆตะเข็บชายแดนกัมพูชาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
ชอบเดินทางไกล
อ๋ออันนี้ก็ไป
ตอนนี้ก็เลยเนี่ยแหละ
ตะเข็บชายแดน
เลยจากวัดอ้อน้อยมาทำเนียบอะไรอย่างเงี้ย
จังหวัดก่อนไปตะเข็บจังหวัด
อ่ะ
มาดูสปชกันบ้างค่ะโอ้วันนี้มีความเคลื่อนไหวเยอะเลยนะคะทั้งสปชสนช
มาที่
แต่แวะมาดูสปชก่อนเนื่องจากว่าวันนี้แหละค่ะสองตุลาคมนั้นรายชื่อกับการลงราชกิจจานุเบกษานั้นจะปรากฏออกมาตามสื่อสาธารณะแล้วนี่นะคะหลายฝ่ายก็เฝ้าสังเกตการกันดูว่าเอ๊ะจะมีใครบ้างไหมจะเป็นไปตามโผที่ออกมาหรือไม่นี่นะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเปิดเผยว่าเมื่อวานนี้นำรายชื่อสมาชิกสปชนี่นะคะถวายเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมสั่งให้ฝ่ายกฎหมายพิจารณารายชื่อผู้ที่ไม่ได้รับคัดเลือกเข้าร่วมเป็นคณะทำงานในสปชแทนค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ได้เปิดเผยนะคะว่าได้นำรายชื่อสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.เสนอทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผ่านสำนักราชเลขาธิการให้ส่งพิจารณาแล้ว ส่วนรายชื่อสปช.ที่ออกมาตามข่าวนั้นไม่ถูกต้องทั้งหมดแล้วก็ไม่ทราบว่ามีรายชื่อหลุดไปถึงสื่อมวลชนได้อย่างไร เออสื่อมวลชนไม่รู้เอามาจากไหนนะคะ นายกรัฐมนตรีก็ได้บอกนะคะว่าได้สั่งการให้ฝ่ายกฎหมายเนี่ยไปพิจารณารายชื่อผู้สมัครสปช.ที่หลุดจาก สองร้อยห้าสิบ คนที่ไม่ได้รับการคัดเลือกให้อยู่ในสปช.โดยอาจจะตั้งเป็นคณะทำงานนะคะในส่วนที่หลุดจากยอด เจ็ดพัน คนนี่แหละค่ะก็จะต้องดูในรายละเอียดนะเพราะว่าจะมีคณะทำงาน สามในสี่ คณะที่ทำการทำงานสอดประสานงานกันแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ย สามารถที่จะมีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วมได้ด้วยนะ ใจดีมาก
ที่หลุดนี่สามถึงสี่คณะใช่ไหมคะทำงานด้วยกัน
สามในสี่เอ่อสามถึงสี่คณะค่ะ
ค่ะ
อืม
เออนะคะฟังเสียงของนายกรัฐมนตรีค่ะ
ไปไปให้เขาฝ่ายกฎหมายเขาพิจารณาดูว่าจะทำยังไงกับคนที่เหลืออยู่เนี่ยคือคนที่ หลุดจากสองร้อยห้าสิบใช่ไหมพวกนี้ไม่ได้รับการอยู่ในสภาปฏิรูปอาจจะตั้งเป็นคณะทำงาน นะและอีกส่วนหนึ่งที่ที่ หลุดจากเจ็ดพันนะนะก็ต้องต้องตั้งคณะอีกมันจะมีคณะทำงานสามสี่คณะให้มันสอดประสานต่อเนื่องกันเพราะฉะนั้นใครที่หลุดตรงไหนก็ไปเติมให้ตรงนั้นก็จะมีโอกาสที่จะเข้ามามีส่วนร่วมนะกำลังดูอยู่ว่าจะดูแล
ก็สงสัยนะคะว่าที่หลุดจากยอด เจ็ดพัน คนเนี่ยรัฐบาลจะจ่ายเงินเดือนไหมโอ้อยากรู้จริงๆหรือว่าเป็นอาสาสมัคร
อืม สามถึง สามถึงสี่คณะนี่ก็ตกเกือบคณะละเกือบสองพันเลยนะ
อืม
อืมโห
อื ม <laughs> คณะใหญ่มาก
ใช
ใช่ถ้าจ่ายเงินเดือนนี่ต้องเป็นงบเยอะเหมือนกันนะแต่ถ้า
่
ค่ะ
ไม่จ่ายเนี่ยจะเอาส่วนไหนมาทดแทน
อืม
จิตอาสา
จิตอาสา
จิต
ไง
ไงคะ
อาสาเสียสละเพื่อประเทศชาติ
อื
เออเข้ามาทำหน้าที่ไปช่วยกันคิดไป
ม ค่ะ อ่านะคะส่วนกรณีที่กองทัพบกได้ส่งทหารเข้าไปเป็นสปช.จำนวนมากเนี่ยนะคะนายกรัฐมนตรีก็ชี้แจงว่าเนื่องจากกฎหมายกำหนดให้ส่วนราชการที่เป็นนิติบุคคลสามารถส่งรายชื่อเข้ามาได้ซึ่งทุกกระทรวงทบวงกรมก็มีการส่งรายชื่อเข้ามาส่วนเหล่าทัพอื่นก็ได้มีการส่งเข้ามาเช่นกันซึ่งก็มีสัดส่วนอยู่แล้วเช่นเดียวกับประชาชนที่ไม่ใช่ว่าต่างคนต่างสมัครแต่จะต้องมีคนส่งเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ
ค่ะ
เป็นการให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องสปช.เมื่อวานนี้ค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นตำแหน่งหรือว่าส่วนงานที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อการที่จะพิจารณาข้อกฎหมายโดยเฉพาะรัฐธรรมนูญนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือทัศนคติของสมาชิกสปช.ค่ะผู้ที่ทำหน้าที่ในการปฏิรูปประเทศถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเลยทีเดียวเพราะถ้าเริ่มต้นด้วยการที่จะออกห่างจากประชาธิปไตยก็จะทำให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่กำลังจะออกมานั้นสนับสนุนการละเมิดสิทธิและเสรีภาพนะคะรวมไปถึงการกระทำที่ขัดต่อหลักนิติรัฐเช่นเดียวกับรัฐธรรมนูญในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ติดตามรายงานจากคุณบุรพาเล็กล้วนงามค่ะ
พีซ นิวส์ วิเคราะห์ข่าว สำหรับผู้ที่รักประชาธิปไตยช่วงนี้คงไม่สามารถทำอะไรได้มากไปกว่ารอให้มีการเลือกตั้งครั้งใหม่ เนื่องจากเสรีภาพในการแสดงออกทุกชนิดถูกจำกัดจากอำนาจของการรัฐประหาร ขนาดการเสวนาวิชาการในรั้วมหาวิทยาลัยในเรื่องการเมืองยังไม่สามารถทำได้ ร้อนถึงคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติต้องเชิญตัวแทนจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาให้ข้อเท็จจริง ซึ่งนายพิภพอุดร รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ถึงกับกล่าวว่า ในอนาคตหากจะจัดเสวนาแล้วต้องขออนุญาตคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ก่อนถือว่าเกินขอบเขตที่มหาวิทยาลัยจะรับได้ เมื่อมองไปยังอนาคตก็ไม่แน่ใจว่าประเทศไทยจะมีอนาคตที่สดใสหรือไม่ เพราะจากโผสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.ที่ออกมาจำนวนไม่น้อยเป็นกลุ่มบุคคลที่มีความใกล้ชิดกับกลุ่มอำนาจเก่าหรือกลุ่มอำมาตย์ ซึ่งเป็นกลุ่มผู้ที่ไม่สนับสนุนให้มีการเลือกตั้ง เมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่าน